เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากกรณีสำนักพระราชวังคาเรนเฮาส์แถลงว่าเจ้าฟ้าชายชาลส์ เจ้าชายแห่งเวลส์ พระชนมพรรษา เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา มกุฎราชกุมารแห่งอังกฤษ พระราชโอรสในสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง ประชวรพระโรคโควิด สิบเก้า โดยทรงมีพระอาการไม่รุนแรง ขณะนี้ทรงกักกันตัวเอง ณที่ประทับในสกอตแลนด์ ตามคำแนะนำของแพทย์ที่ปรึกษาและรัฐบาลอังกฤษ ล่าสุด สำนักข่าวเดลี่เมลเปิดเผยภาพ เจ้าฟ้าชายชาลส์ ทรงเข้าร่วมงานการกุศล Water Aid ที่กรุงลอนดอน เมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมา โดยพระองค์ประทับประชุมร่วมโต๊ะกับเจ้าชายอัลแบร์ ประมุขแห่งโมนาโก ที่มีการเปิดเผยว่าทรงติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ไปก่อนหน้านี้แล้ว โดยในงานการกุศลดังกล่าว มีผู้ร่วมโต๊ะประชุมมากกว่า ยี่สิบ คน ทั้งนี้ประเทศอังกฤษเป็นอีกประเทศที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยล่าสุดมีจำนวนผู้ติดเชื้อที่ยืนยันแล้วมากกว่า แปดพัน คน และเสียชีวิตไปแล้วมากกว่า สี่ร้อย ราย